What ' s Your name?
Hello everyone. สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนค่ะ น้องๆทุกคนคงจะเคยมีโอกาสได้พบปะกับเพื่อนใหม่ๆ แล้วเกิดอยากทำความรู้จักกับพวกเขา แต่บางทีก็ไม่กล้าเข้าไปทักทาย หรือไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นการทักทายอย่างไรใช่ไหมคะ ไม่ต้องห่วงค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะสอนวิธีการแนะนำตัวให้เพื่อนใหม่ได้รู้จักเรากันค่ะ พร้อมแล้ว เราไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลย
Hello, I'm Joe. What's your name?
Hi, my name is Mary. This is my friend Anne.
Hi, Anne. It's nice to meet you.
It's nice to meet you too, Joe.
หลังจากได้ดูบทสนทนาระหว่างโจ แมรี่ และแอนกันไปแล้ว น้องๆ พอจะรู้วิธีการแนะนำตัวเอง และเพื่อนของเราให้ผู้อื่นได้รู้จักแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราลองไปดูอีกตัวอย่างบทสนทนากันเลยดีกว่าค่ะ
Good morning, Mary.
Good morning, Joe. This is my friend.
Hi. What's your name?
My name is Anne.
It's nice to meet you, Anne.
It's nice to meet you too.
จากบทสนทนาน้องๆ จะเห็นได้ว่า หากเราต้องการทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ เราสามารถถามชื่อเขาโดยพูดว่า
What ' s Your name?
แล้วถ้ามีคนอื่นมาถามชื่อน้องๆ บ้าง น้องๆ ก็ใช้ประโยคแนะนำตัวเองว่า My name is หรือ I'm แล้วตามด้วยชื่อของน้องๆ เอง เช่น My name is Mary. I'm Joe. ถ้าเกิดว่าน้องๆ กำลังอยู่กับเพื่อนๆ และอยากแนะนำเพื่อนของเราให้คนอื่นได้รู้จัก น้องๆ พูดว่า This is แล้วตามด้วยชื่อของเพื่อนน้องๆ ค่ะ ก่อนที่น้องๆ จะไปทำ exercise กัน เรามาฝึกพูดกันหน่อยค่ะ
Hello, I'm Joe. What's your name?
Hi, my name is Mary. This is my friend, Anne. Good morning, Joe. This is my friend.
What's your name?
My name is Anne.
การแนะนำตัวเองและแนะนำเพื่อนของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คราวนี้ให้น้องๆ มาลองทำ exercise กันเลยค่ะ
Excellent. Good morning. I'm Mary. Excellent. What's your name? Well done. Good morning, Mary. My name is Joe. Good job. This is my friend, Anne.
ได้เรียนเรื่องการแนะนำตัวกันไปแล้ว หากคราวหน้าน้องๆมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนใหม่ ก็อย่าลืมนำสิ่งที่ได้เรียนวันนี้ไปใช้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ บาย